เอาละครับพี่น้องสวัสดีครับผม สวัสดีกับการเดินทางนะครับไม่รู้ข้างหน้าเกิดเหตุอะไรขึ้นนะครับ ช่วงนี้ฝนตกด้วยครับแต่ว่าณจุดตรงนี้ฝนไม่ตกนะครับ เส้นสายกระสังพลับพลาชัยนะครับผม กระสังพลับพลาชัยพี่น้อง ก็น่าจะเกิดอุบัติเหตุอะไรสักอย่างนะครับ น่าจะมีอะไรตกหล่นหรือเทกระจาด รู้สึกว่าคนเยอะมากครับ ต้องมีอะไรสักอย่างเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะได้ดูกันสักหน่อยหนึ่งครับผมว่าคืออะไร ผมกำลังเดินทางกลับมาจากถ่ายคลิปลงแหกันนะครับ เส้นกระสังพลับพลาชัยนะครับผม โอ้น่าจะเป็น น่าจะเป็น โอ้พี่น้อง โอ้โห ต้นไม้ล้มไปเลยครับ น่าจะเป็นรถ พ่วงขนอะไรสักอย่างแหละครับมีเข่งมีอะไร อ่ะก็ขอให้ปลอดภัยพี่น้องทุกคนปลอดภัยครับขับรถด้วยความระมัดระวังแค่นี้แหละพี่น้อง